สวัสดีค่ะบีนะคะบีอินเมกาชนบทค่ะ วันนี้บีจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาเก็บหอมเเขกหรือว่าหอมหัวแดงอินเดียนะคะฝรั่งเขาจะเรียกว่า Red Onion ค่ะคือบีภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะทุกคนคือบีปลูกเพาะเมล็ดเองเลยนะคะเกือบ3เดือนนะคะทุกคนตอนนี้ก็หอมล้มแล้วนะคะเก็บได้แล้วนะคะไปค่ะทุกคนเราไปดูกันนะคะ บีจะถอนนะคะ โอ้ยทุกคนดู สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะโอ้ หัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ต่อนะคะ โอ้ย <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะ อุ้ยสวยค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะมือเลยนะคะ อุ้ย สวยค่ะ แต่ว่า อย่างว่านะคะเราไม่ได้ฉีดยาเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ หัวประมาณนี้ก็กำลังพอดีกิน คือต้นมันล้มแล้วนะคะทุกคน ก็จะเก็บไปเลย มันก็พอได้กินอยู่นะคะ คือซื้อเมล็ดมาแค่ถุงละแบบ30 บาทนะคะหรือว่าประมาณ $1 90 เซนต์ประมาณนี้ คือเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะคือ ลดแต่น้ำ <laughs> แล้วก็ออกแรง เฮ้ยดูค่ะทุกคน โหเยอะอยู่นะคะทุกคนเยอะมากๆเลย เฮ้ อุ๊ยอันนี้หัวใหญ่ ดูค่ะทุกคน <laughs> จะมัดนะคะทุกคน พี่จะไปล้างสักหน่อยก่อนแล้วก็จะเอาไปตากพี่จะ ล้างเอาดินออกก่อนนะคะ
หอมเเขกปลูกง่ายนะคะทุกคน บีไม่ได้ถ่ายตอนปลูกช่วงนั้น เพราะไม่คิดว่าจะได้ทำช่อง YouTube ค่ะ บีซื้อเมล็ดมาจากวอลมาร์ทนะคะ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆกับบิ๊กซีโลตัสบ้านเราค่ะ บีจะแช่เมล็ดในน้ำอุ่นนะคะทุกคน ย้ำนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อน อุ่น 50 องศาเซลเซียสนะคะ แช่ไว้ 1 คืนค่ะ จากนั้นก็เตรียมถาดเพาะค่ะ ใช้ดินปลูกทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็หว่านเมล็ดลงไปค่ะ ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ถึงจะงอก พองอก 1 เดือนแล้วก็ย้ายลงดินปลูกได้เลยนะคะ ระยะห่างก็ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ แต่บีก็กะกะเอาค่ะทุกคน บีรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะ
ดูค่ะทุกคนคือเยอะมาก ดูนะคะ โอ้ยเยอะมาก ลงทุนครั้งเดียวนะคะทุกคนซื้อแค่เมล็ดผัก โอเคนะคะบีก็จะล้างแล้วก็ เอาไปตากแดดแต่ว่าล้างนิดหน่อยนะคะล้างให้เศษดินมันออก บีไม่เคยปลูกที่ไทยเลยนะคะ ต้นหอมหัวหอมเเขกเงี้ย บีรู้สึกว่ามัน บีว่ามันปลูกง่ายนะคะทุกคน มันปลูกง่ายมากๆเลย คือเพาะเมล็ด ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะบีเพาะเมล็ด มันก็ไม่นานนะคะแป๊บเดียวแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วบีก็มาแยก เอาลงดิน คือหอมโตเร็วมากค่ะทุกคน แต่หัวมันอาจจะไม่ใหญ่นะคะแต่ว่า ก็ภูมิใจ <laughs> บีชอบกินหอมหัวแดงมากเลยนะหอมเเขกอะ บีชอบมากเลย ว่าเวลาเราทำพวกยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีมันอะอยู่ในจานน้ำสวย นะคะแล้วก็จะไปตากกันนะคะทุกคน หาที่ตากก่อนเด้อบัดนี้ Onion a lot. <laughs> A lot. <laughs>
Lucky. Don't dig up our chilies, okay? Don't dig our chilies up. Come on.
Lucky, Lucky, what you doing? Huh? What you doing? Huh? Bunny, Bunny, do you like onion? Hmm? เยอะไหมคะทุกคน หอมแดงของบีนะคะ ที่บีปลูกเยอะมาก ดูค่ะทุกคน บีมีบันนี่มาด้วยนะคะ อ้าวบันนี่ น้องกระต่ายน้อยค่ะทุกคน ดูค่ะ บีไปเจอน้องมาจาก สวนผักนะคะทุกคนดู บันนี่ I know I love you บีเนี่ยสวนผักบีอยู่ตรงนี้นะคะ วันนั้นน่ะ บีจะมาถ่ายวิดีโอนี่แหละ ถ่ายวิดีโอแบบว่าโชว์สวนผัก แต่ทีเนี้ยมันแดดร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน บีก็เลยโอ๊ยไม่ถ่ายดีกว่า บีคิดว่าบีจะกินก๋วยเตี๋ยว บีก็เลยจะไปเอาโหระพา แล้วก็เดินกลับมานะคะทุกคน เดินกลับมาแล้วก็เดินไปอีกรอบหนึ่งโอ๊ยเอาก็เอาวะกินก๋วยเตี๋ยววันนี้ ก็เลยเดินไปค่ะ เด็ดโหระพาอะไรเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือ ไปเจอนอนดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่บนพื้นนะคะทุกคน แดดร้อนร้อนนะก็ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ก็เลยเก็บเอามาเลี้ยงนะคะ คือตอนที่บีเอามา ตายังไม่ลืมนะคะ ขนก็ยังไม่มีเลย นี่ เลี้ยงน้องได้2 อาทิตย์แล้ว บันนี่ค่ะ บันนี่ซันนี่นะคะ เป็นเพื่อนลักกี้ <laughs> โอ้ย น่ารัก นี่ค่ะ น่ารักไหมคะทุกคน
หัวหอมเริ่มเก็บได้คือตอนต้นหอมล้มและใบหอมเริ่มแห้งนะคะ ประมาณ 3 เดือนจากที่ย้ายปลูกลงดินค่ะ บีตากแดดไว้ 5 วันนะคะ ให้หัวหอมแห้งใบแห้งจะได้เก็บไว้กินนานๆค่ะ
นี่นะคะทุกคนเยอะมากๆเลย <laughs> เยอะมากเลยนะเก็บไว้กินนานๆเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ